Right or wrong แม่ทุกคนมีภาวะครรภ์เสี่ยงจริงหรอ
แม่ตั้งครรภ์ทุกรายมีภาวะครรภ์เสี่ยงจริงเหรอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Right
ออรองหมอคอนเฟิร์ม
หมอคอนเฟิร์ม ผมหมอพีท สูตินรีแพทย์ประจำศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
หมอพอลล่าค่ะ หมอเด็กประจำศูนย์กุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอ๊ะในตัวคุณ
เราจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ
อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าการตั้งครรภ์ทุกท้องก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง แต่คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็จะมีความรุนแรงที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
ใช่เลยค่ะอาจารย์พีทภาวะครรภ์เสี่ยงเนี่ยมีตั้งแต่เสี่ยงน้อยไปจนถึงเสี่ยงมาก ภาวะครรภ์เสี่ยงบางครั้งอาจมีผลกระทบกับน้องๆที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเราจะทราบได้ยังไงว่าการตั้งครรภ์นั้นเนี่ยเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน เราต้องมาดูข้อมูลต่างๆ อย่างเช่น อายุโรคประจำตัว หรือว่าพยาธิสภาพต่างๆ ที่อยู่ที่บริเวณมดลูกเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการประเมินครรภ์เสี่ยงอีกทีนึงว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการดูแลคุณแม่นะคะ ก็จะมีทั้งแบบดูแลตามปกติมาตรฐาน และแบบที่ต้องดูแลพิเศษโดยผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ
ครับผมซึ่งการดูแลปกติแบบมาตรฐานเนี่ยเราก็จะทำเหมือนกันในทุกๆคนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณแม่มีความเสี่ยงอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นเป็นภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์เราก็จะมีการดูแลเพิ่มเติมเป็นพิเศษเฉพาะโรคนั้นๆ อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอสูติแพทย์ที่เป็นเฉพาะทาง เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่า Maternal Fetal Medicine ร่วมกับคุณหมอต่อมไร้ท่อเพื่อที่จะช่วยคุณแม่ในการคุมน้ำตาล นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเบาหวานเนี่ยก็อาจจะยังส่งผลต่อลูกในท้องได้ใช่ไหมครับหมอพอลล่า
ใช่เลยค่ะหมอพีทคุณแม่ที่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์น้ำตาลในเลือดของคุณแม่ที่สูง ก็จะมีผลกระทบกับน้องๆที่อยู่ในครรภ์ได้นะคะ อาจมีภาวะน้ำหนักตัวเกินปกติหลังคลอด มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หัวใจโต มีภาวะการหายใจที่ผิดปกติก็เป็นได้นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของครรภ์เสี่ยงระหว่างตั้งครรภ์นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีโรคต่างๆอีกมากมายที่สามารถเกิดขึ้นได้ในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เฉพาะเจาะจงในแต่ละคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์แล้วเนี่ยก็อยากจะให้มาปรึกษาคุณหมอสูติแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อที่จะมาประเมินความเสี่ยงต่างๆ ในขณะตั้งครรภ์เฉพาะเจาะจงสำหรับคนคนนั้น เพื่อที่จะได้รับการรักษาแล้วก็การป้องกันและการดูแลตลอดการตั้งครรภ์ให้การตั้งครรภ์ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
การตั้งครรภ์ก็เปรียบเสมือนการเดินทางนะคะ อาจจะเจออุปสรรคระหว่างทางบ้าง แต่หากเราวินิจฉัยได้เร็ว ป้องกันได้ทัน ให้การดูแลรักษาอย่างดี ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สรุปว่าครรภ์เสี่ยงเกิดได้กับสตรีตั้งครรภ์ทุกคน right or wrong
ไร
Right.
ไรค่ะ แต่ความเสี่ยงจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่แต่ละท่านนะคะ
หากคุณแม่คนไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพยินดีให้คำปรึกษานะครับ ถ้าชอบคลิปสนุกๆ ได้สาระความรู้ดีๆที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
และกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ